มันมีเสียงบ่อาจารย์
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ PTV ได้มา ทำข่าวการประชุม สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามศูนย์ร้อยเอ็ด ซึ่งมีดร.อุปกรณ์ดีเสมอเป็นประธาน วันนี้หลังจากประชุมเสร็จแล้วก็มีคณะกรรมการ สมาคมศิษย์เก่าศูนย์ร้อยเอ็ด มาร่วม แถลงข่าว ความคืบหน้าของการประชุมซึ่งวันนี้ก็มีท่านดร.อุปกรณ์ดีเสมอ ท่านอาจารย์นิวัฒน์สวัสดีเอื้อ ท่านอาจารย์ Somnuek Bunsri ท่านอาจารย์สุกิจไกรแก้วและก็อาจารย์ทัศนีแสวงเจริญรวมทั้งที่มาประชุมแล้วก็กลับไปนะครับผมดร.อวยชัย วทาอุปนายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม แล้วก็เป็นประธานเครือข่ายองค์กรวิชาชีพครู แห่งประเทศไทย ผลการประชุมมีหลายประเด็นแต่ประเด็นสำคัญก็คือการคัดเลือกศิษย์เก่าดีเด่นของ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ของศูนย์ร้อยเอ็ดที่นำเสนอซึ่งดร.อุปกรณ์ดีเสมอจะได้เรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบครับ
สำหรับการพิจารณาศิษย์เก่าดีเด่น ของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับประจำปี 2563 ในปีนี้นะครับซึ่ง คณะกรรมการประสานงานของศูนย์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ได้ไปเลือกเฟ้นหาบุคคล ผู้มีบทบาทสำคัญทั้ง ทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษานะครับด้านการบริหารด้านการปกครองท้องถิ่นนะครับ ซึ่งขณะนี้เราก็ได้สรุปผลเป็นที่ลงตัวแล้วนะครับว่าเรามีศิษย์เก่าดีเด่นซึ่งสำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับแล้วก็ อยู่ตั้งแต่ระดับปริญญาตรีปริญญาโท และก็ระดับปริญญาเอกนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งก็มีด้วยกันอยู่หลายประเภทนะครับที่เราพิจารณาคัดเลือกกัน นะครับผลสุดท้ายเราส่ง ศิษย์เก่าเรานะครับที่มีผลงานดีเด่นอยู่2ประเภทนะครับก็คือ ประเภททรงคุณค่านะครับประเภททรงคุณค่าเราได้เลือกเฟ้นคน อยู่หลากหลายวงการนะครับจนสุดท้ายเราก็มีจำนวนที่เราจะต้องส่งเข้าไปเพื่อพิจารณาที่สมาคมอยู่จำนวน 25 ท่านนะครับ ส่วนประเภทสหวิชาประเภทวิชาชีพนี่นะครับด้านวิชาชีพเราก็พิจารณากันอยู่ในหลายๆคุณสมบัติหลายๆบุคคลนะครับซึ่ง เราก็ได้พิจารณาเห็นแล้วว่าบุคคลผู้มีคุณสมบัติมีผลงานยอดเยี่ยม นะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็มีหนึ่งท่านที่เราจะเสนอชื่อเพื่อไป พิจารณาในสมาคมเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนผลงานด้านเกียรติยศนะครับของ จังหวัดร้อยเอ็ดเรานะครับก็มีอยู่หนึ่งท่านเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นผลการพิจารณา ของสมาคม ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับประจำศูนย์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับในปี 2563 นี้นะครับก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีผลงานยอดเยี่ยมจริงๆนะครับสร้างคุณูปการให้กับ การพัฒนาจังหวัดนะครับด้านการทำงานด้านการปฏิบัติหน้าที่ด้านการช่วยเหลือสังคมนะครับมีอยู่มากมายนะครับเพราะฉะนั้นก็อดใจรอสักครู่นะครับคงไม่เกินวันที่ 15 มกราคมนะครับเราจะทราบผลว่า รายชื่อของศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดร้อยเอ็ดมีใครบ้างที่ได้รับการพิจารณานะครับก็เรียนเบื้องต้นแค่นี้ครับ
ครับขอบคุณท่านดร.อุปกรณ์ดีเสมอครับ ศิษย์เก่าดีเด่นนั้นหมายความว่าไม่ใช่เฉพาะ ที่ร้อยเอ็ดนะครับเราจะคัดเลือกศิษย์เก่าดีเด่นมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามทั่วประเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏที่เก่าแก่ที่สุดในภาคอีสานอีกไม่นานก็จะครบ100 ปีและเก่าแก่เป็นอันดับ3ของประเทศ มี นักเรียนมีลูกศิษย์มีนักเรียนนักศึกษามีลูกศิษย์ หลายแสนคนนะครับซึ่งกิจกรรมของมหาวิทยาลัยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักเราจะมีงาน ชุมนุมศิษย์เก่า แล้วก็ ทำกิจกรรมคัดเลือกศิษย์เก่าดีเด่นทอดผ้าป่า แล้วก็ทำกิจกรรมอื่นอีกมากมายเพื่อที่จะนำ ทุนระดมทุนต่างๆปีละหลายล้านปีละหลายล้านนะครับไปสงเคราะห์ไปช่วยเหลือ ชุมชนไปช่วยเหลือศิษย์เก่าไปช่วยเหลือศิษย์บันสถาบันการศึกษาต่างๆนะครับซึ่งในปีนี้เรามีมติที่ประชุมของจังหวัดร้อยเอ็ดว่าเราจะขยายเครือข่ายของเราให้ครบพื้นที่มากที่สุดศิษย์เก่า สายต่างๆไม่ว่าจะเป็นการศึกษาการเมืองการปกครองนิติศาสตร์รัฐศาสตร์มีมากมายนะครับซึ่ง เราจะพยายามที่จะประสานงานให้ทั่วถึงที่สุดนอกจากนั้นเรายังจะสร้างรูปแบบการสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้ครบถ้วนทุกรูปแบบโดยท่านอาจารย์ Somnuek Bunsri จะเป็นผู้รับผิดชอบด้านการประชาสัมพันธ์เพราะท่านเป็นประธานชมรมสื่อมวลชนทางออนไลน์สื่อนิวมีเดีย เราก็จะเผยแพร่กิจกรรมพี่น้องประชาชนที่มีกิจกรรมชุมชนดีเด่นหมู่บ้านดีเด่นอำเภอดีเด่นจังหวัดดีเด่นหรือหน่วยงานองค์กรหอการค้าสภาอุตสาหกรรมหรือบุคคลดีเด่นประสานงานมาได้ซึ่ง เรามีสื่อมากมายทั้งวิทยุโทรทัศน์ YouTube นะครับ มหาวิทยาลัยต่างๆก็จะ เอาสิ่งเหล่านี้ไปเผยแพร่ต่อไป เราคาดหวังว่า ในเดือนกุมภาพันธ์คือวันที่6กุมภาพันธ์นั้น จังหวัดร้อยเอ็ดจะได้รับการคัดเลือกเป็นศิษย์เก่าดีเด่นมากที่สุดกว่าทุกจังหวัดเพราะผมมานั่งร่วมประชุมด้วยเห็นแล้วว่าคุณภาพแน่นอนคุณภาพคับแก้วเป็นระดับประเทศศิษย์เก่าดีเด่นราชภัฏมหาสารคามผมขอยืนยันว่าเป็นระดับประเทศไม่ใช่ระดับภาคอีสาน เราก็จะมีการสื่อสารกับท่านต่อไปอีกมากมายนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าศิษย์เก่าและก็ผู้ปกครองศิษย์เก่า เครือญาติศิษย์เก่าจะได้รับผลจากการจัดงานศิษย์เก่าแต่ละปี เราจะพยายามนำรายได้แต่ละปีแต่ละปีลงสู่ชุมชนลงสู่ศิษย์เก่าลงสู่โรงเรียนลงสู่หน่วยราชการและช่วยเหลือสังคมให้มากเท่าที่สุดเท่าที่จะมากได้เราจะได้พบกันอีกครั้งหนึ่งในเร็วๆนี้ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอบคุณศิษย์เก่าขอบคุณศิษย์ปัจจุบันขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ ได้รับผลกระทบจากโควิดให้ท่านได้หายวันหายคืนและในวาระดีๆขึ้นปีใหม่ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บและมี ชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณทุกท่านครับ
ให้อาจารย์อวยแล้ว
ครับ
ผมจะส่งให้วันนี้
เรื่องสืบเนื่อง รับรองงานประชุมที่ปรึกษากรรมการศูนย์เนาะ ยังไม่เสร็จสืบเนื่องไม่มี เรื่องที่4เรื่องเพื่อทราบการประชาสัมพันธ์กิจกรรมของสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏสารคามตามเอกสารที่แนบ หรือในเดี๋ยวดูในนี้
เรื่องสืบขอทานโทษครับคำว่าเรื่องสืบเนื่องนี่เราเอาเรื่องการ ผลการประชุมคราวที่แล้วที่เรา ทำไม่เสร็จก็คือเรื่องสรรหาใช่ไหม
ครับ
เป็นเรื่องสืบเนื่องได้ไหมครับท่าน
เรื่องสืบเนื่อง
ครับ
สืบเนื่องก็ได้หรือจะเป็นเรื่องเพื่อพิจารณา
เอาพิจารณากันเอาเป็นเรื่องพิจารณา
นะครับ
มันยังไม่สุดมันยังไม่สุด
ครับ
ทีนี้เรื่องประชาสัมพันธ์ ดูในเอกสารหน้า2ครับวาระที่4ช่วยดูด้วยครับ อาจารย์รัชนีทำหน้าที่เลขาอ่านให้ที่ประชุมนะครับผมเหนื่อยกับ
หน้าใดค่ะหน้าสองบ่
การ เป็น คนรับใช้ในห้องครัวผมก็เลยเหนื่อยครับ <laughs> หน้าสองข้อ
หน้าสองใช่ไหมคะ อ่านเหมือนเลยติ
วาระที่ อ่านไปเลยแต่ค่อยอภิปรายที่ปรึกษาหารือกัน
4.1ใช่ไหมคะ
ครับ 4.1
ระเบียบวาระที่4เรื่องเสนอที่ประชุมเพื่อทราบ 4.1 การประชาสัมพันธ์กิจกรรมของสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม สมาคมศิษย์เก่ามหา
อ่า